เปิดตำนานไพ่ลับทีมวอลเลย์บอลหญิงไทย สวัสดีค่ะ อีกไม่กี่วันก็จะถึงศึกการแข่งขันวอลเลย์บอล VNL 2024 กันแล้ว สำหรับในวันนี้แอดมินจะพาไปย้อนตำนานผู้เล่นไพ่ลับทีมชาติไทยอย่างน้องออมสิน ศศิภาพร จันทวิสูตร ในเกมการแข่งขันวอลเลย์บอลชิงแชมป์โลก 2022 ที่ผ่านมา ระหว่างทีมชาติไทยพบกับทีมชาติทูเคีย ก่อนเกมการแข่งขันเหล่าบรรดาแฟนบอลอย่างเราก็รู้แหละว่าทีมชาติไทยของเราเป็นรองทีมชาติทูเคียอย่างมาก การพบกันก่อนรายการชิงแชมป์โลก 2022 รู้สึกว่าจะเป็นรายการ VNL 2022 ซึ่งตอนนั้นเรากับเขาเจอกันในรอบ 8 ทีมสุดท้าย ทีมชาติไทยเราเป็นฝ่ายแพ้ไปด้วยสกอร์ 3-1 เซต ทีนี้ในเดือนกันยาปีเดียวกันทีมหญิงไทยเรากลับมาเจอกับทีมชาติทูเคียอีกครั้งในการแข่งขันวอลเลย์บอลชิงแชมป์โลก 2022 ตอนนั้นโปแลนด์และเนเธอร์แลนด์เป็นเจ้าภาพ ทีมหญิงไทยเจอกับทูเคียในการแข่งขันรอบแรก การแข่งขันในเกมนั้นพูดได้เลยว่ามันมาก ทั้งสองทีมจัดหนักจัดเต็มไม่มีใครยอมใคร ในเซตแรกทูเคียเป็นฝ่ายคุมเกมได้ดีกว่า จับตายและเสิร์ฟจี้ไปที่ผู้เล่นตัวรุกของเราจนทำให้ระบบทีมเรารวนไปหมด โค้ชด่วนเห็นท่าไม่ดี เลยเปลี่ยนศศิภาพรลงมาเล่นแทนเพียวอัชราพรคงยศ จนทำให้เกิดตำนานวลีเด็ดไพ่ลับ งานนี้ใครไม่เกิดออมสินจะเกิด น้องออมสินลงมาเล่นโชว์ฟอร์มได้ดีและโดดเด่นมาก ไม่ว่าจะเป็นเกมรุกและการรับที่เหนียวขั้นเทพ ยืนถูกที่ถูกตำแหน่งไปหมดร่างทองขั้นสุด และช็อตที่ตราตรึงที่สุดเลยคือเกมรับและเกมเสิร์ฟช่วงท้ายเซตที่ 4 ตราตรึงเวอร์ น้องออมสินทั้งรับและเสิร์ฟ 4 แต้มติดต่อกัน ทำเอาทีมชาติทูเคียระบบรวนไปหมดเลย และเกมนี้ผลทีมชาติไทยล้างแค้นเอาชนะทีมชาติทูเคียไปด้วยสกอร์สุดมัน 3-2 เซต หลังจากจบเกมการแข่งขันเกมนั้น โจวันนี กุยเดตี อดีตผู้สอนทีมชาติทูเคียถึงกับต้องออกมาเปิดใจ ยกย่องและชื่นชม น้องออมสิน ศศิภาพร ว่าเป็นอาวุธลับและจุดเปลี่ยนสำหรับเกมที่ดีที่สุด วันนี้เราได้เห็นผู้เล่นคนใหม่ของทีมชาติไทย เธอลงสนามมาเล่นได้อย่างชาญฉลาด และสามารถปิดจุดบอดของทีมได้ในช่วงเวลาที่สำคัญ และอีกไม่กี่วันนี้การแข่งขันวอลเลย์บอล VNL 2024 กำลังจะเริ่มขึ้น โดยทีมชาติไทยจะพบกับทีมชาติทูเคียอีกครั้งในวันที่ 12 มิถุนายน 2567 ก็ฝากเพื่อนๆและแฟนวอลเลย์บอลทุกท่าน อย่าลืมไปให้กำลังใจน้องออมสิน ศศิภาพร และนักวอลเลย์บอลหญิงคนอื่นๆกันด้วยค่ะ